ทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมแบบ Official ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน มาซาทาดะ อิชิอิใช้เวลาฝึกซ้อมหนึ่งชั่วโมง พร้อมกับพยายามเน้นหนักไปที่ลูกตั้งเตะเพื่อความชัวร์มากขึ้น โปรแกรมการแข่งขัน ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ ทีมชาติไทยจะพบกับกัมพูชา เวลา ยี่สิบนาฬิกาที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน โดยถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวี เอ เอส Play YouTube บี จี Sport Facebook นก Plus และ True Sport สอง ช่อง หกเจ็ด nexksport